กว้างของหาดนี้นะครับเมื่อก่อนมันมีอะไรรอบๆนี้ นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นภรรยานะครับนะของเชียงไคเชกนะครับเรามาถึงเมืองจีนเนาะ
คุณแม่เปิดไฟหน่อย
แล้วก็ควรจะไปรู้จักเนี่ยผู้หญิงอยู่สามคน นะฮะนั่นก็คือ สามพี่น้องตระกูลซ่ง นะครับนะก็คือซ่งชิ่งหลิงซ่งเหมยหลิงและซ่งไอหลิง นะครับ อ่ะฮะ ทุกท่านรู้จักไหมสามคนนี้
ไม่รู้จัก
นะฮะ รู้จักไหมครับ
รู้จักเดี๋ยวเนี้ย
รู้จักเดี๋ยวนี้ อ่ะ
ที่ที่เฮียแจพูดในก็หลี่จงเหริน
อ่าหลี่จงเหรินนะอ่าก็桂系军阀嘛桂系军阀老大
他的面貌是这样。
อ่า อ่าหลี่จงเหรินก็คือเนี่ยมือขวาของเขาเลย
นี่
ตอนนั้นที่อยู่เมืองจีน
毛泽东
กองทัพที่เก่งนี่นะครับนะเขาแต่เป็นแบบว่าเป็นเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเสนาพื้นเมืองใช่ไหมฮะ
เสนาธิการใช่ไหม
เสนาธิการพื้นเมืองอ่ะ นะครับของกวางสีแล้วก็หูหนานแล้วก็ตงเป่ย นะฮะแล้วก็ซานชีซานชีพวกเนี้ยมีที่เก่งอยู่ทั้งหมดสี่ สี่กลุ่มด้วยกัน แล้วส่วนกวางสีเนี่ยนะครับหัวหน้าก็คือคนนี้เลย หัวหน้าก็คือคนนี้นะครับหลี่จงเหรินที่ว่าเป็นชาวกุ้ยหลินนะครับนะฮะ อ่ะแล้วมาถึงที่นี่นะครับนะเราก็รู้จักนี่นะครับนะอ่าสามคนนี้สักนิดนึงนะฮะเขาเรียกว่าสามพี่น้องตระกูลซ่งนะครับนะฮะเมื่อกี้ชื่อเนี่ยฮะเจก็เป็นแนะนำไปแล้วนะครับแล้วสามพี่น้องเนี่ยต่างคน ต่างมีชีวิตไม่เหมือนกัน นิสัยไม่เหมือนกันเลยทั้งสามพี่น้องนะครับ คนหนึ่งรักชาติคนหนึ่งรักเงินคนหนึ่งรักอำนาจ นะครับ ในสมัย ในสมัยสงครามก่อนสมัยสงครามโลกที่สองนะครับก็คือ ครองราชย์นี้นะครับนะด้วยพรรคคอมมิวนิสต์ต่างใช่ไหมฮะแล้วตอนนั้นมีสี่ครอบครัวใหญ่ มีสี่ครอบครัวใหญ่ก็คือเศรษฐกิจก็เส้นสายเศรษฐกิจทั้งหมดเลยควบคุมด้วยเนี่ยสี่ครอบครัวนั้นเอาง่ายๆเงินอ่ะ ที่คนใหม่คนผลิตออกมาทำออกมาก็คือสี่สี่คนเนี่ยนะครับเชียงไคเชกเป็นหนึ่งในสี่ แล้วครอบครัวหนึ่ง นะครับหนึ่งในสี่ครอบครัวหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้รวยระดับหนึ่งนะนะครับนะมีอีกคนหนึ่งชื่อว่าคงเฉียงชีอ่าคงเฉียงชีเป็นมาเศรษฐีที่อยู่ซานชีเขาขุดแร่แร่แร่ถ่านเนี่ยออกมาขายแล้วรวยมากนะครับ แล้วทั้งสามคนเนี่ย อ่าพี่พี่สาวคนโตชื่อว่าซ่งชิงหลิงซึ่งเป็นภรรยาของดร.ซุนยัตเซน นะถือว่าปิดตาของเมืองจีนปิดตาของก็คือพ่อของคนจีนนะ นะพ่อของคนจีนใหม่ นะครับแล้ว จริงๆแล้ว พูดถึงถ้าเรียงเป็นอายุนะครับเป็นไอ้ซ่งชิงหลิงเนี่ยเป็นหลานของ ซุนยัตเซนเพราะอายุมากกว่านะครับสี่สิบกว่าปี นะครับเป็นเพื่อนกันนะฮะกับพ่อเขาเลย แล้วดรซุนยัตเซนนะครับนะจะมีพลังก็คือจะมีเงินอ่ะอ่ะฮะจะมีเงินมาประทุมาประท้วงมามาแบบลุกขึ้นสู้นำพวกทหารลุกขึ้นสู้นะเงินนั้นมาจากไหนมาจากพ่อของเนี่ยนะครับซ่งเอเขาเรียกว่าชาลีซ่งอ่ามิสเตอร์ชาลีซ่งนะครับเป็นชาวจีนพ้นทะเลที่ กลับมาจากอเมริกา นะครับเป็นพ่อค้าใหญ่ นะครับนะแต่ในการสปอนเป็นสปอนเซอร์ของดรซุนยัตเซนและสุดท้าย ซ่งก็ลูกสาวคนโตเนี่ยก็คือซ่งชิงหลิงเนี่ยแอบรักท่านตั้งแต่เด็กอ่ะก็คือนับถือและยกย่องท่านตั้งแต่เด็กอ่ะ เนี่ยตามตามก็คือเป็นผู้ติดตามของท่านมาตลอดช่วยเหลือท่านตลอดจนท่านก็เกิดความรักขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็แต่งงานอยู่ด้วยกัน แล้วท่าน ก็เสียชีวิตโดยมะเร็งตับ นะฮะแล้วท่านก็ไม่ไอท่านซ่งชิงหลิงเนี่ยก็ไม่ได้แต่งงานเลยทั้งชีวิตสุดท้ายเป็นสสของคอมมิวนิสต์นะครับเพราะว่าคนไหนเป็นใหญ่ก็ตามขอให้รักชาติขอให้กู้ชาติได้ แล้วก็บอกว่าไอ้พรรคก๊กมินตั๋งไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะเขาก็เปลี่ยนสมาเป็นสมาชิกคอมมิวนิสต์เป็นสสนะครับเป็นคนที่รักชาติมาก นะครับ คนที่สองสวายซ่งไอหลิง